สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia ไปที่ฉานเหนือกันต่อนะครับ ล่าสุดกองกำลังตะอางหรือ TNLA ประกาศว่า สามารถยึดอีกค่ายทหารพม่าในเมืองน้ำตู้ รัฐฉานเหนือ พร้อมอาวุธกระสุนจำนวนมาก รวมทั้งปืนครก เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าว Western News รายงานเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ว่า กองทัพตะอางหรือ TNLA ประกาศว่า ได้ยึดอีกค่ายทหารพม่าในเมืองน้ำตู้ พร้อมสถานีตำรวจ และสำนักงานทุกหน่วยงานในสังกัดสภาทหาร โดยปฏิบัติการเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมา กองทัพตะอางหรือ TNLA เริ่มโจมตีค่ายทหารในเมืองน้ำตู้ และหลังจากการสู้รบกันถึง 4 วัน พวกเขาก็สามารถควบคุมเมืองน้ำตู้ทั้งหมดได้ พร้อมระบุว่าผลของการโจมตีแบบกำหนดเป้าหมายในหมู่บ้านของทหารพม่าทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 ราย และบาดเจ็บ 8 ราย อาคารทางศาสนาโบสถ์ได้รับความเสียหายจากอาวุธหนักและระเบิดทางอากาศ และบ้านพักอาศัยหนึ่งหลังถูกเพลิงไหม้ รายงานข่าวระบุด้วยว่าระหว่างปฏิบัติการ 1027 จนถึงวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา กองทัพตะอางสามารถยึดเมืองสำคัญสำคัญได้ เช่น เมืองน้ำซาน เมืองน้ำคำ เมืองม่านต้ง และล่าสุดคือเมืองน้ำตู้อย่างสมบูรณ์ ครับสถานการณ์ในรัฐฉานเหนือของทหารพม่า ตอนนี้กำลังสูญเสียพื้นที่ลงไปเรื่อยๆ รวมทั้งอาวุธก็ถูกยึดไปจำนวนมาก ทั้งอาวุธหนักอาวุธเบา ซึ่งสถานการณ์อย่างนี้มีจีนเท่านั้นที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้ แต่ก็อาจจะโดนจีนใช้เงื่อนไขเหล่านี้ ในการหาประโยชน์จากพม่าแบบเต็มๆตามมาครับ